เจริญวิปัสสนาฆ่าความโกรธ ส่วนการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน สลายความโกรธนั้นมีหลากหลายวิธี ซึ่งอาจเริ่มจากวิธีที่เป็นพื้นฐานง่ายๆ ที่ใครก็สามารถปฏิบัติได้โดยไม่จำกัดเพศวัย การดูลมหายใจ หรืออานาปานสติ การส่งจิตดูลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้าก็รู้ ลมหายใจออกก็รู้ ลมหายใจเข้ายาวก็รู้ ลมหายใจออกยาวก็รู้ ลมหายใจเข้าสั้นก็รู้ ลมหายใจออกสั้นก็รู้ ตามรู้ลมหายใจไปเรื่อยๆ จิตจะเป็นสมาธิ พอจิตเป็นสมาธิ ก็จะเกิดสติ คือความตื่นรู้ทางกายและจิต การเจริญสติในชีวิตประจำวัน คือการที่เราทำอะไรก็ตาม ให้เอาสติใส่เข้าไปในการคิด การพูด การทำ การยืนเดินนั่งนอน กินดื่มทำ ทุกอิริยาบถ เช่นกินก็กินช้าๆ เคี้ยวก็เคี้ยวช้าๆ พยายามทำทุกอย่างช้าลง แล้วสติของเราก็จะเพิ่มขึ้น การดูกาย สังเกตดูรูปร่างสังขารของเราที่กำลังเคลื่อนไหว ดูลมหายใจที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ทุกขณะ เอาสติไปจับจ้องกายที่กำลังเคลื่อนไหว แล้วเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของกาย เพราะกายที่เคลื่อนไหวอยู่นั้น มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่มีอะไรแน่นอนสักอย่าง กายไม่ใช่เรา เราก็ไม่ใช่กาย พอรู้กาย ไม่ใช่เรา เราไม่ใช่กาย เป็นแค่เหตุปัจจัยไหลเลื่อน ไปตามธรรมชาติ ใครมาว่ากายอะไรของเรา เราก็ไม่แอ่นอกออกไปรับ เพราะมันไม่มีตัว กูของกู อยู่ในกาย มันมีแค่กายล้วนๆนี้ ก็คือการดูกาย ดูเวทนา คือดูความรู้สึกชอบใจ ไม่ชอบใจ สุขหรือทุกข์ หรือไม่สุขไม่ทุกข์ หรือความรู้สึกเป็นกลาง ไม่ชอบ ไม่ชัง เราก็สังเกตความรู้สึกของเรา ถ้าสังเกตอย่างลึกซึ้ง ก็จะเห็นว่าความรู้สึกของเราก็เปลี่ยนแปลงเหมือนกับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มีแต่ความรู้สึก ความรู้สึกเกิดขึ้นเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นสุข พอสุขเกิดขึ้น เดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นทุกข์ สุขสุขทุกทุกข์ สับเปลี่ยนกันอย่างนี้ ถ้าเราเข้าใจจิตดีก็มาถึง บทสรุปที่ว่า ความรู้สึกนั้นก็ไม่แน่ พอความโกรธเกิดขึ้นความโกรธก็ไม่แน่ มันเกิดได้เดี๋ยวมันก็ดับไป ดูจิต ดูความคิดของเรา ที่มันกำลังไหวกระเพื่อม ถ้าเราเอาสติไปเฝ้ามองที่ความคิดของเรา สักพักหนึ่ง ความคิดที่มันก่อตัวก็จะหายไป มันจะไม่พาเราคิด ดูธรรม ดูอาการต่างๆ ซึ่งเกิดขึ้นในจิตของเราทั้งหมดเลย ทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่ว ให้เราจับตาดู วันหนึ่งจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในจิตของเรา วันหนึ่งจะมีสิ่งชั่วๆ เกิดขึ้นในจิตเราร้อยแปดพันเก้า ถ้าจับตาดู จิตเราก็จะเห็นว่าแท้จริง จิตนั้นมีธรรมชาติเป็นอย่างไร บางทีมันก็สว่างโพลงขึ้น บางทีมันก็มืดมัวลงไป เมื่อดูเข้าไปลึกซึ้ง เราก็จะเห็นว่าจิตนั้นแท้ที่จริง ก็มิได้มีตัวตนอะไร จิตก็คือความว่าง มิใช่จิตของเรา มิใช่จิตของเขา และเมื่อเฝ้าสังเกตกายเวทนาจิตธรรมอย่างลึกซึ้ง เราก็จะพ้นความจริง ของธรรมชาติอย่างหนึ่งว่าตัวเราไม่มี ตัวเขาก็ไม่มี ชีวิตก็คือกระบวนการของธรรมชาติ ที่ไหลสืบเนื่องกันไปเป็นกระแส ไม่มีตัวเราไม่มีตัวเขา เวลามีใครมาด่าเรา เราก็ไม่แล่นอกไปรับคำด่า และตัวเราก็ไม่คิดจะด่าใคร เพราะเราเข้าใจแล้วว่า จิตที่ตื่นรู้แล้วนั้นไม่มีทางที่จะไปด่าใครได้ ถ้าเข้าใจสัจธรรมชีวิตลึกซึ้ง เข้าใจกระบวนการการทำงานของจิต ตัวเราก็ไม่เป็นที่ตั้งของความโกรธ คนอื่นก็ไม่เป็นที่ตั้งของความโกรธ ทั้งตัวเราตัวเขา เอาเข้าจริงๆก็ไม่มี เมื่อตัวเราตัวเขาไม่มีความโกรธจะมีได้อย่างไร เพราะตัวความโกรธนั้นเกิดขึ้นจากการยึดติดถือมั่นในอัตตาของเรานี่เอง และหากถอดถอนอัตตาออกได้ ความโกรธก็ไม่มีที่เกาะ การสร้างบุญบารมี โดยสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก บุญเครื่องชำระสันดาน ความดี กุศล ความสุข ความประพฤติชอบทางกายวาจาและใจ กุศลธรรม บารมี คุณความดีที่บำเพ็ญอย่างยิ่งยวด เพื่อบรรลุจุดหมายอันสูงยิ่ง มีสิบคือทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญาวิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา อุเบกขา วิธีสร้างบุญบารมีในพระพุทธศาสนามีอยู่สามขั้นตอน คือการให้ทาน การถือศีล การเจริญภาวนา ที่นิยมเรียกกันว่า ทานศีลภาวนานั่นแหละ การให้ทานหรือการทำทานนั้น เป็นการสร้างบุญที่ต่ำที่สุด ได้บุญน้อยที่สุด ไม่ว่าจะทำมากอย่างไรก็ไม่มีทาง ที่จะได้บุญมากไปกว่าการถือศีล การถือศีลนั้นแม้จะมากอย่างไร ก็ไม่มีทางที่จะได้บุญมากไปเกินกว่าการภาวนาไปได้ การเจริญภาวนานั้น จึงเป็นการสร้างบุญบารมีที่สูงที่สุด ได้มากที่สุด ในทุกวันนี้เรารู้จักกันแต่การให้ทานอย่างเดียว เช่นการทำบุญตักบาตรทอดกฐินทอดผ้าป่า สละทรัพย์สร้างโบสถ์วิหารศาลาการประเรียน ส่วนการถือศีล แม้จะได้บุญมากกว่าการทำทาน ก็ยังมีการทำเป็นส่วนน้อย อานิสงส์ของสมาธินั้น มีมากกว่าการรักษาศีลอย่างเทียบกันไม่ได้ ซึ่งพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า แม้จะได้อุปสมบท เป็นภิกษุรักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อไม่เคยขาด ไม่ด่างพร้อยมานานถึงหนึ่งร้อยปี ก็ยังได้บุญกุศล น้อยกว่าผู้ที่ทำสมาธิ เพียงให้จิตสงบนานเพียงชั่วไก่กระพือปีก ช้างกระดิกหู คำว่าจิตสงบในที่นี้ หมายถึงจิตที่เป็นอารมณ์เดียวเพียงชั่ววูบ ที่พระท่านเรียกว่าคณิกะสมาธิ หรือสมาธิเล็กๆน้อยๆ สมาธิแบบเด็กๆ ที่เพิ่งหัดตั้งไข่ คือหัดยืนแล้วก็ล้มลง และก็ลุกขึ้นยืนใหม่ ซึ่งเป็นอารมณ์จิตที่ยังไม่ตั้งมั่น สงบวูบลงเล็กน้อย แล้วก็รักษาไว้ไม่ได้ ซึ่งยังห่างไกลต่อการที่จิต ถึงขั้นเป็นอุปจารสมาธิและฌาน แม้กระนั้นก็ยังมีอานิสงส์มากมายถึงเพียงนี้ โดยหากผู้ใดทรงจิตอารมณ์อยู่ในขั้นคณิกสมาธิแล้ว บังเอิญตายลงในขณะนั้น อานิสงส์นี้ก็จะส่งผลให้ไปบังเกิดในเทวโลกชั้นที่หนึ่ง คือชั้นจาตุมหาราชิกา หากจิตยึดในไตรสรณคม มีพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุด ก็เป็นเทวดาชั้นที่สองคือดาวดึงส์ การทำสมาธิเป็นการสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ ลงทุนน้อยที่สุด เพราะไม่ต้องเสียเงินเสียทอง ไม่ได้เหนื่อยยากต้องแบกหามแต่อย่างใด เพียงแต่คอยระวังรักษาสติ คุ้มครองจิตมิให้แส่สายไปสู่อารมณ์อื่น โดยให้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวเท่านั้น การทำทานเสียอีก ยังต้องเสียเงินเสียทอง การสร้างโบสถ์วิหารศาลาโรงธรรม ยังต้องเสียทรัพย์ และบางทีก็ยังต้องเข้าช่วยแบกหามเหนื่อยกาย แต่ก็ยังได้บุญน้อยกว่าการทำสมาธิอย่างเทียบกันไม่ได้ อย่างไรก็ดี การเจริญสมถภาวนาหรือสมาธินั้น แม้จะได้บุญอานิสงส์มากมายมหาศาลอย่างไร ก็ยังไม่ใช่บุญกุศลที่สูงสุดยอด ในพระพุทธศาสนาเลย หากจะเปรียบกับต้นไม้ก็เป็นเพียงเนื้อไม้เท่านั้น การเจริญวิปัสสนาหรือการเจริญปัญญา จึงจะเป็นการสร้างบุญกุศลที่สูงสุดยอด ในพระพุทธศาสนานี้ หากจะเปรียบก็เป็นแก่นไม้โดยแท้ อันหนึ่งพระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า ผู้ใดมีปัญญาพิจารณา จนจิตเห็นความจริง ว่าร่างกายนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน คนสัตว์ แม้จะนานเพียงชั่วช้างยกหูขึ้นกระดิก ก็ยังดีเสียกว่าผู้ที่มีอายุยานถึงหนึ่งร้อยปี แต่ไม่มีปัญญาเห็นความจริงดังกล่าว กล่าวคือ แม้ว่าอายุของผู้นั้นจะยืนยาวมานานเพียงใด ก็ย่อมโมฆะเสียเปล่าไปชาติหนึ่ง จัดว่าเป็นโมฆะบุรุษ คือบุรุษที่สูญเปล่า การที่เจริญวิปัสสนาภาวนาได้ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องพยายามทำสมาธิให้ได้เสียก่อน หากทำสมาธิยังไม่ได้ ก็ไม่มีทางที่จะเกิดวิปัสสนาปัญญาขึ้น สมาธิจึงเป็นเพียงบันไดขั้นต้น ที่ก้าวไปสู่การเจริญวิปัสสนา ซึ่งพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ ว่าถ้าผู้ใด แม้จะทำสมาธิจิตเป็นฌานได้นานถึงหนึ่งร้อยปี และไม่เสื่อม ก็ยังได้บุญน้อยกว่าผู้ที่มองเห็นความจริงที่ว่า สรรพสิ่งทั้งหลาย อันเนื่องมาจากการปรุงแต่ง ล้วนแล้วแต่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แม้จะเห็นเพียงชั่วขณะจิตเดียวก็ตาม ดังนี้ ก็จะเห็นได้ว่าวิปัสสนานั้น เป็นสุดยอด ของการสร้างบารมีโดยแท้จริง และการกระทำก็ไม่เหนื่อยยากลำบาก ไม่ต้องแบกหาม ไม่ต้องลงทุนหรือเสียทรัพย์แต่อย่างใด แต่ก็ได้กำไรมากที่สุด เมื่อเปรียบเทียบกับการให้ทาน เหมือนกับกรวดและทราย ก็เปรียบวิปัสสนาได้กับเพชรน้ำเอก ซึ่งทานย่อมไม่มีทางที่จะเทียบกับศีล ศีลก็ไม่มีทางที่จะเทียบกับสมาธิ และสมาธิก็ไม่มีทาง ที่จะเทียบกับวิปัสสนาได้ แต่ตราบใดที่เราท่านทั้งหลาย ยังไม่ถึงฝั่งพระนิพพาน ก็ต้องเก็บเล็กผสมน้อย โดยทำทุกๆทางเพื่อความไม่ประมาท โดยทำทั้งทานศีลและภาวนา สุดแล้วแต่โอกาสจะอำนวยให้ จะถือว่าการเจริญวิปัสสนาภาวนานั้น ลงทุนน้อยที่สุด แต่ได้กำไรมากที่สุด ก็เลยทำแต่วิปัสสนาอย่างเดียว โดยไม่ยอมลงทุนทำบุญให้ทานใดๆไว้เลย เมื่อเกิดชาติหน้า เพราะเหตุที่ยังไม่ถึงฝั่งพระนิพพาน ก็เลยมีแต่ปัญญา ไม่มีจะกินจะใช้ ก็เห็นจะเจริญวิปัสสนา ให้ถึงฝั่งพระนิพพานไปไม่ได้เหมือนกัน